ไป
Very fine.
เดินมาละดุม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 โอ
เฮ้ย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 ้
มันเห็นแน่เลยวะโอ้โหเนี่ยโคตรเยอะ
Yeah.
ไม่น่ารอดเออ อย่าทำหนูคิดคิดปากไปตีหาพ่อกัน
เหี้ย
All's well.
อุ้ยมันตามว่ะเฮ้ย
โอ้พ่อพ่อกูมาพ่อกูมาแล้วพ่อสวัสดีครับ
มันตามมันตาม
On my round.
ล่างละเอ้ยตรงกลางตรงกลางไหนยังไงยังไงตีตีอืออ่าอือ จิบจับจิบจับ
ไม่หลบอันติด้วยเป็นไง
อือหือเฮ้ย
คนใจอะไม่หลบอันติด้วย ไอ้เหี้ยเพื่อนกูไปแล้ว
เฮ้ย
Here I come.
มันฮุก กูเฉย มีวาด
มันทุกข์แล้วมันแช่เว้ยมันแช่
อ้าวเฮ้ยแล้วมันโดม
อะใครโดมตะกี้
Yes, indeed.
มันโดม
อ๋อมันโดมหามึงแน่ๆเลยมันคิดมันคิดว่ามึงยังติดอยู่ในนั้นไงที่มันที่มันยืนแช่มึงไม่เห็นอ่ะมันคิดว่ามึงยังติด
Forward, shrapnel.
ติดกับบ้าละ
ก็ไปเลยเพื่อน
ไป
บับโอ้โหเจอใครเซอร์ไพรส์
Here, catch.
เซอร์ไพรส์ โอ้โอ้แค้นเหรอแค้นเหรอแค้นเขาเหรอตัวเองแค้นเขาเหรอ
Yes,
แค้นเขาเหรอตัวเองแค้นเขาเหรอ
ยิงยิงอ้าวไม่มีใครมาเลยเหรออุตส่าห์ติ
แค้นเขาเหรอ ปับโอ้โหใครไปหามึงกูว่าแย่ละ
โอ้ยตายแล้ว
Very fine.
เอ้ยเอ้ยเฮียหลับหลับไอ้สัตว์หลับ หลับกูหลับมึงใครช่วยกูหน่อยเหรอ
หลับมันก็ตื่นดิวะ
What yeah?
เฮ้ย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 
หลับหลับอีกคนมั้ยน่ะหลับอีกคนมั้ยน่ะไอ้เฮียหลับอีกคนมั้ยน่ะเฮ้ยเฮ้ยมึงใจเย็นดิ
ควีน เอ้ยจะจะจะโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บ
ไม่อยู่แล้วไอ้เฮียไอ้สัตว์ตังแกกูจังเลยเดี๋ยวกูร้องไห้นะเว้ย
On my round.
อ้าวเฮ้ย แหนกสิงหัวมันอยู่นะ เอาแล้วครับครูนี้ไปยังไง
สิงหัวใคร
Pickled eyeballs really work.
หืม
กลับมาอีกครั้ง
สายฟ้ามานาหายแน่เรียบร้อยมานาหาย
หมดตูดครับ
ไอ้เฮียนั่นไม่มีเกิดแล้วนะมานาไม่มีอะ
มีแต่มีแต่มีแต่
Yes,
มานาไม่มีอะ
ไม่มีแต่ต้องตายเพราะ
indeed.
ไม่เกิด
เอจิสอย่างเดียวนะ
เออ
แต่มันจะตายครั้งแรก
ถ้าพระเอกจะเกิดมา
โอ้ไม่เป็นไรเว้ยถ้าไม่มีมานาไม่เสียอันตีอยู่แล้ว
A twisted path.
นี่นะไม่เสียอันตินั่นคือกฎของสัจธรรมบนโลกนี้นะฮะ
เออ
Promised.
ชี้ด้วยครับไงเผื่อ เอจิครับรอบนี้ เอจิไปก่อนรอบนี้เอจิไปก่อน
อือหือ
โอ้แต่รอบเนี้ย
โอ้โห
รอบเนี้ยรอบเนี้ย
โอ้โห โดนกรีดใส่เข้าไปอย่างนี้ครับทั้ง Blade Mail ทั้ง skill ครับเออหลับอือหืออื้อหือลิงก์ออกมาได้
On my round.
ทุกคนต่างดันกลางครับ
I can heal you
ทุกคนต่างดันกลางครับดูผมครับ
It's up.
<laughs> มา ฟาร์มมา
I can I can do heal you
ฟาร์มเลน
Practice makes perfect.
ฮิว ฮิวมันดิมึงฮิวมันดิมึงไม่ฮิวมันวะ
หิวแล้ว
Here I come.
เอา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  skill สามทำไม
มันจะตายกันนะมันจะตายกันนะ ไอ้เหี้ยมันเดินไปหามึงนั่นน่ะ
เฮ้ยมันคุมมันคุมร่างปลอมได้ด้วยเหรอวะ
Yes.
ไม่รู้อะว่าน่าจะได้มั้งมันเลยคุม ถ้าคุมไม่ได้มันก็ไม่คุมอะ
มึงจะให้กูฮิวถึงไหนมานากูจะหมดแล้วเนี่ย โอเคพอแล้วนะ
Yes.
โอเคพอนะมีการคุยกันตกลงกันด้วยครับอันนี้ เออมีการพอแล้วนะครับ
Very fine.
แต่แกไม่ตายนี่หว่า
What? Yeah.
อุ้ยไอ้สัตว์ไอ้สัตว์โอ้โหสเต็ปเดียวอยู่อีกแล้วอะ
step เดียวอยู่
All's well. With vim and vigor.
ไอ้มึงตันได้ไหมตันมันได้ไหม
Here, catch.
ช่วยหน่อยเถอะ
อะไรอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยนะอ้าว
มาช่วยช่วยหวยช่วยหวย
ได้พอดีไหม
นะ ได้พอดีเลย
My pow,
แหม
โดนตันนะเนี่ย
your bones will make a fine
เฮ้ยจะ
หูคาถามาคุณวอกลับไปเพื่อนเชื่อกู
powder. Forward.
อืม อืมโอ้ยเกือบเดินโดนโอ้ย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 
By my bones.
เกือบตาย
เฮ้ยแล้ว รอดรอดได้ไงวะ
ไอ้บ้าเอ้ย รอด กูรอด
มันได้พ่อมาใช้หรอก ไอ้เหี้ยดับเบิลลาช็อต
With
ไม่พูด
just what the doctor ordered.
พูดเหมือนรู้สันดานคนเล่นนี่
ตอนนี้เราสามารถ เอ้ยจะ เอ้ย
Yes.
อืม
เติมเป็นตาไว้ก่อนเติมเป็นตาไว้ก่อน
Heads up.
แป๊บ
เอายังไง ยังไง ยังไง ห้าวไง
Feeling good, man.
ห้าวไง มาเล่นกูอะห้าวไง ห้าวไง
Shrapnel.
อะเถอะเอ้ยอะเถอะเอ้ย
เฮ้ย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 
เดี๋ยวปักหวาดให้
Very fine.
เดี๋ยวปักหวาดให้ เดี๋ยวปักบนเฮ้ย
ปรับมาทำไมวะ
I'm under attack.
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้สัตว์นิกไอ้เหี้ยนิกไอ้เหี้ยนิกไอ้สัตว์ ตายไม่โดน
แต่ อะไรวะ
ยังไงก็ไม่รอดมาตะเกีย
อะไรวะ
ไม่รอดไม่รอดกูไม่รอดแน่ๆอู้ไอ้สัตว์ไปเจอใคร
เรียบร้อย อืม
โอ้โหโดมอัดหน้าอย่างงี้
I go out.
อือหือ
Guns.
ไอ้สัตว์ โคตร ไม่ค่อยคิดจะอยากฆ่ากูเท่าไหร่พวกเหี้ยเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยจะอยากฆ่ากูเลยไอ้สัตว์โอ้โห เดกอนครับ โดนเดกอนอัดหน้า เดกอนไม่ว่านะ
ไม่มีมานาเกิดอย่างนี้ครับ
ตายครับยังไงก็ตายดิครับมันน่าเกิด
ยังตายสถานเดียวครับ
เฮ้ย โหไอ้นี่ตีตีตัวที่มีเบียดเบลไว้นะไอ้บ้าคิดยังไงของมึงเนี่ย
โอ้ หมดทีมครับ
อยากจะไปดันมัน
โอ้
Yeah.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วอยเว้ย วอยเว้ย we can do it we can do it we can do it เอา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 
Oh, look at it go.
เอา
หืมหืมไอ้สัตว์
อะไรข้างหลัง
โอ้
Forward.
โอ้
เอ้ย โอ้โห
Abudala Bachuneba.
ยิง จังหวะนี้ ลงมาก็ยิงครับ
ไอ้ที่ทำไมมันทำไมมันต้องเล็งกูด้วยวะกูไม่เข้าใจสัตว์
On Gasket. All's well.
โดนป้อมตีนี่หว่ามึงโดนป้อมตีพี่
ใช่เหรอ
เออเจมเอ้ยเจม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 
Here I come.
เจมใครวะ
Agony.
ขอดูชื่อหน่อย เจมแหนกไอ้เหี้ย
ตะตุงตุงตะตะตุงตุง ตะตะตุงตุงตะตะตุงตุง
Dire's structures are fortified.
เพื่อกูมีความสุขอะ <laughs> กูก็มีความสุข
The enemy's middle tower has fallen.
เก็บเก็บวาร์ปคืนครับ
Yes, indeed.
อันนี้มันป้อมเมลีนี่หว่าเอาป้อมเมลีก่อน
The enemy's middle barracks has fallen.
With vim and vigor.
The enemy's middle barracks has fallen.
Oh, yeah.
พอกลับบ้าน อ้าว รีมานาก็ไม่โดนด้วยนะ ตุงตุงตะตะตุงตุงตะ
ได้หลุดหนึ่งนะ
Yes.
ตะตุงตุง Roshan has fallen to the Reddit เก็บ
Roshan has fallen to the Radiant.
ไม่เก็บ อ้าว ชิบหายแล้ว
แต่ไม่มีของให้เก็บอะ
<laughs> มันยืน ยืน ยืนแช่ ยืนหลับกันอยู่เมื่อกี้
อะไรคือเชนเมลวะ
หืม
เชนเมลคืออะไรอะ กูเพื่อนกูออกงี้เลย คือแบบถ้าอันติไม่ตายก็ฉีดหน้าเลยฮะ
Yes, indeed.
ใช่ อันตีไม่ อันตีไม่รอดก็ต้องฉีดแล้วนะเออ
ไอ้สัสกูไม่เข้าใจเลยทำไมแม่งแบบ
All's well.
วันสเต็ปกูตายวันสเต็ปกูตายกูอยากเจออีกจังเลย
Can do it you can
Yes.
เอ๊ะ มีเลออัดอย่างงี้ด้วยเหรอ
เออ
With vim and vigor.
เศร้าไอ้เหี้ยชีวิตมันเศร้าทุกว่า
โห
กัน
Oh, look at it go.
รอดก็บ้าแล้วล่ะ จังหวะเนี้ย บอกเลยว่ารอดก็บ้าแล้ว
กีตีนนะลุมเอ้ยมัน มีจิวข้างบนนะกูปลอดภัยอะปลอดภัยแล้ว
เฮ้ย
Yes, indeed.
เฮ้ย กูก่อนเลยเหรอ
Enemy's bottom tower has fallen.
อ้า เออเออเขาไม่ตายอ๋ออ๋ออ๋อ
อะไรไมเฟนครับ อยู่ดิเฮียรอเฮียอะไรมึงอยู่ตัวเองดิแต่รอเฮียอะไรนะ
เออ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 เขาไม่ตาย L O L พอพอพออย่าไปเยาะเย้ยเขามาก
Oh, yeah.
มันหัวเราะกลับเว้ย
Forward.
เฮ้ย โดนกูดิ เฮ้ย
On my rounds.
แป๊บ ปั๊บไอ้สัตว์เอ้ยไม่ช่วยตัวเองเนี่ย
Pumpkin.
Here I come.
กูฮิวจนมานาจะหมดแล้วน่ะ คือแบบจะแห้งแล้วอะ
The enemy's bottom tower has fallen.
Very fine.
ประมาณว่ามานาจะแห้งแล้วนะ
The enemy's bottom barracks has fallen.
Clack your
ขอ ฉีดหน้าสักที
The enemy's bottom barracks has fallen.
ใครก็ได้ ใครก็ได้ขอฉีดหน้าที เจอละ เจอละ ผู้ต้องสงสัย ละจะจะอ่าอันตราย อันตราย โอ้โห
ต้องหือทำไมถึงเป็นกูทำไมถึงเป็นกูไม่เข้าใจว่า the fuck ไอ้เหี้ย
เนี่ย อยากเข้าไปทำไมไม่บอกอ่ะ นายเดินเข้าไปดีๆก็ได้มั้ง
ไอ้สัตว์ ตะเกียคือมันซ้อนกันระหว่างตัวกูกับตัวมึงเว้ยมึงเดินถอยแต่กูเดินเข้าไงแม่งดึงมาไอ้สัตว์มึงเดินเฉียวตัวดูแฟบกูนี่ตึ๊บหายไปเลย
<laughs> แฟบเลยวะเฮ้ย
เออ
อ้าว กู
ลายต่อไป
The enemy's middle tower
ไอ้บ้าเอ้ย
เขาเรียกว่าลายต่อไป
อย่าบอกนะออกดราก้อนมานี่ไม่ได้ฉีดหน้าใครเลย
หมายถึงใคร เกิดอะไรเหี้ย
อ้าวเวทคิงเกิดแล้วครับ อุ้ย เดี๋ยว เนี่ยไม่ได้จะบอก
หืม
Dire's structures are fortified.
หูวิ้งว่ะ
จริงคือ
หูกูวิ้งอ่ะ
อ๋อหูอยู่ดีก็วิ่งอะนะ
ชนะแล้ว
จีจี ดูไม่หัวเราะเขาสะใจอะ เฮ้เฮ้หัวเราะบ้าง
เดี๋ยว
My skull satchel is full.
อ้าวไม่มีเสียง
เสียงหัวเราะมึงกบอ่ะ อ้าว
ไม่มีใครได้ของครับฝั่งเรา
ดอลเลนเจอร์ ใครได้ครับ
ของได้ของดอลเลเจอร์เอ่อคนที่ได้คือเวทคิงนะเล่นดีครับเอาไปเลยไม่ว่ากัน
ฮะ จากวันนี้ฮะ
อ่า
เวลามัน ถึงเวลาที่ควรจะนอนได้แล้วนะฮะ ถ้าคลิปนี้
ขนาดนี้
ถ้าคลิปนี้เนี่ยฮะ
ขนาดนี้ตีสามสี่สิบ
ถ้าเกิดมีคนดูคลิปนี้อยู่ในเวลาที่ใกล้เคียงกันก็ ขอให้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ผีกัดตูด โอ้โห พระเจ้า
อะไรวะ
คันนะเว้ย ผีกัด
อะไรคัน
ผีกัดตูดอะทั้งเจ็บทั้งคันเลยอะ
อ่า
อืม
อืม
พอ